สวัสดีครับ มาพบกับ KSMyScaner อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้จะเห็นได้ว่าตลาดเองก็เริ่มมีการปรับตัวปรับฐานขึ้นมาในโซน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ หลายๆท่านก็พยายามหาหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง นะครับ เพราะว่ากลัวมีการขายทำกำไรออกมานะครับ ซึ่งวันนี้เองเราก็จะพยายามหาสูตรที่ เห็นว่าจะเป็นช่วงเซตเช่นที่มีการปรับฐานหรือเรียกว่า Sell on Fact นะครับผม ซึ่งเราจะพยายามคัดเลือกหุ้นโดยการใช้สูตรสแกนเนี่ยครับหาหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง นะครับ ซึ่งวันนี้เองเราก็จะมานำเสนอสูตรคำว่า Strong Fundamental นะครับ ซึ่ง เป็นการหาหุ้นที่มีค่า พี อี Ratio เนี่ยครับไม่เกิน สิบห้า เท่า แล้วก็ต้องมีการเติบโตของกำไรต่อหุ้นเนี่ยเฉลี่ยอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง สาม ปีล่าสุดและ อาร์ โอ อี เนี่ยมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณ ปีปัจจุบันนะครับ โดยราคาเนี่ยไม่ขึ้นไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา เห็นไหมครับว่า สูตรที่เราจะมา mix กันตรงนี้เนี่ยเป็นสูตรที่หาหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่งสุดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า หุ้นพื้นฐานแข็งสุดๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวไหนนะครับ ครับ เดี๋ยวเข้ามาที่ตัวโปรแกรม KSSuperStock นะครับ กดคำว่า Scanner นะครับ หลังจากนั้นแล้วเลือกที่ Start Your Scanner นะครับ ครับ ซึ่งตรงนี้เราจะมีการ add ทั้งหมด สี่ สูตรด้วยกันนะครับ อันดับแรกคือตัวของ Price Change ก่อนนะครับ จะอยู่ในหัวข้อ Basic นะครับ เลือกคำว่า Price Change ครับ ครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะมาเลือกตัว อาร์ โอ อี ครับ ครับ เดี๋ยวเลื่อนหาคำว่า อาร์ โอ อี นะครับ คำอันที่สามจะเป็น พี อี นะครับ ครับ เมื่อเจอคำ พี อี แล้วกดคำว่า พี อี เลยครับ หลังจากนั้นแล้ว อันสุดท้าย ข้อที่สี่นะครับ average เอ่อ อี พี เอส growth นะครับ ครับ มาที่คำว่า อี พี เอส เจอคำว่า average อี พี เอส growth นะครับ ครับ เมื่อเราได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าเราจะสามารถใส่ ตัวชี้วัดเป็นตัวเลขอะไรบ้างนะครับ กดดันครับ ครับ ตัวแรกก่อนเลยครับ ตัวของ price change นะครับ ตัวนี้เรากำหนดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าราคาหุ้นต้องปรับ ขึ้นไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เราจะต้องปรับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด เราปรับเป็นรายเดือนนะครับ ครับ ตัวที่สองจะเป็นตัว อาร์ โอ อี นะครับ เรากำหนดไว้ว่าขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใส่คำว่า ยี่สิบ เลยครับ ครับตัวที่สามนะครับจะเป็นในส่วนของ พี อี นะครับ พี อี ก็คือเป็นตัว price เทียบ earning นะครับ เรากำหนดไว้ว่าค่าตรงนี้ควรที่จะไม่เกิน สิบห้า เท่านะครับ ซึ่งก็จะเป็นการบอกว่าปัจจุบันตรงนี้ค่าไม่เกินเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการหาหุ้นที่ราคาเนี่ยไม่ over earning เกินไปนะครับผม ครับ สุดท้ายการเติบโต ของกำไรต่อหุ้น แบบเป็นใช้ค่าเฉลี่ยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เราจะกำหนดไว้ว่าเฉลี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะครับกำหนดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ ตรงนี้ปรับเป็น สาม ปีย้อนหลังที่ผ่านมานะครับ และบริษัทตรงนี้มีความสามารถทำกำไรดี มีผลประกอบการ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีและโตต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากตัว อี พี เอส เนี่ยครับจะเป็นจะเป็นตัวสะท้อน ในการเลือกหุ้นที่มีประสิทธิภาพ แล้วมีความผันผวนน้อย และความมั่นคงสูง นะครับ ครับ ตรงนี้เราได้เงื่อนไขครบทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ กดสแกนครับ ครับ ตรงนี้เราได้ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวด้วยกันนะครับ ครับ จากที่ทำการใส่เงื่อนไขเข้ามาจะเห็นได้ว่าหุ้นทั้งหมดนี้จะเป็นหุ้นที่แสดงตามเงื่อนไขที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ลูกค้าเราจะลองไปปรับใช้ดูนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ตัว ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็หวังว่าสูตรตรงนี้ครับจาก KSMyScaner ครับ อ่า ไม่ อ่า น่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับในช่วงตลาดอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีกำไรในการลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับและสวัสดีครับ